นิพาบุญอ้อมค่ะ อายุ สี่สิบห้า ปี อาชีพแม่ค้าค่ะ อดีตดิฉันป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่สาม มีอาการท้องอืด แน่นท้อง ปวดท้องอย่างรุนแรง เหมือนกับมีคนเอาเข็มมาทิ่มในลำไส้ดิฉันค่ะ พอดิฉันเข้าไปในห้องน้ำ ก็เกิดอาการถ่าย แล้วก็ออกเป็นเป็นเลือดแดงแบบสดสดค่ะ พอไปถึงคุณหมอคุณหมอตรวจทำได้ทำการตรวจวินิจฉัยดิฉัน แล้วบอกดิฉันว่าดิฉันเป็นมะเร็งลำไส้ ระยะที่สามคุณหมอบอกว่า ตอนนี้ลำไส้ดิฉันไม่ไม่ดีแล้วนะ คือจะต้องตัดลำไส้ดิฉันแล้ว แล้ววันนั้นก็มีคนแนะนำเซอร์นิตินให้ดิฉันทาน ดิฉันก็ได้ซื้อเซอร์นิตินกลับไปอ่าไปไปทาน วันแรกที่ดิฉันได้ทานไปนะคะ มีสีม่วง สี ฟ้า สีเขียว สีน้ำตาล วิวิการ์ดห้าห้าสีค่ะ ดิฉันได้ไปทานอาการที่ว่าปวดท้องอะไร ดิฉันก็เบาลง จนครบ ยี่สิบ วันที่คุณหมอบอกว่าจะทำได้ทำการตัดลำไส้ดิฉัน ดิฉันกลับกลับไปตรวจใหม่ คุณหมอท่านก็ แปลกใจตกใจค่ะ ถามดิฉันว่าเธอเธอไปทำอะไรมา ทำไมอาการเธอถึงเป็นแบบนี้ ครั้งแรกดิฉันยังตกใจว่าเอ๊ะหรือเราไปกินเซอร์นิติน หรือเรากินเซอร์นิตินผิด คุณหมอท่านถึงถึงตกใจ ก็เลยย้อนถามคุณหมอว่าคุณหมอคะถ้าดิฉันจะตอบคุณหมอตามตรง คุณหมอจะโกรธดิฉันไหมคะ คุณหมอเขาบอกว่าเออเออบอกมาเถอะ เพราะว่าคุณหมอก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าดิฉันน่ะไปทำอะไรมา ดิฉันก็เลยได้บอกคุณหมอตามตรงว่าดิฉันไปกินเซอร์นิตินมา แผลในลำไส้ดิฉันที่มันเป็นอยู่คือว่าเหลือนิดเดียวแล้วค่ะ คือดิฉันได้ฟังตรงนั้นที่คุณหมอบอกว่าดิฉันไม่ต้องตัดลำไส้แล้ว คือมีความรู้สึกว่า มีความสุขเต็มร้อยเลยค่ะ ไม่น่าไม่น่าเชื่อว่าเซอร์นิตินจะทำให้ดิฉันมีความสุขได้ขนาดนี้ จากที่ว่าดิฉันว่าดิฉันจะตาย แต่กลับดิฉันไม่ตายเพราะดิฉันรอดตายเพราะเซอร์นิตินค่ะ